Ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you, baby. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I
ผลบอลพรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลเปิดบ้านเจ้าลิเวอร์พูลแบบไร้สกอร์ ความพร้อมก่อนเกม อาร์เซนอลยังคงฟอร์มแกร่งสมกับการนำเป็นจ่าฝูง โดยนัดล่าสุดบุกเฉือนชนะบอร์นมัธด้วยสกอร์ 3-2 ทำให้ตอนนี้ทัพปืนใหญ่เก็บเพิ่มเป็น 48 คะแนน นำห่างแมนซิตี้ทีมอันดับ 2 อยู่ถึง 5 แต้ม แถมยังแข่งน้อยกว่า 1 นัด และถ้าหากเกมนี้สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ พวกเขาก็จะมีคะแนนห่างแมนซิตี้เพิ่มไปเป็น 8 แต้มเลยทีเดียว สำหรับเรื่องของความพร้อม อาร์เซนอลจะไม่มี 3 ผู้เล่นอย่างคริสเตียน มอสเกรา ริคาโด คาลาฟิออรี และแม็กซ์ ดาวแมน ลิเวอร์พูลยังคงไม่ชนะใครเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน หลังจากที่เกมล่าสุดทำได้แค่บุกไปเสมอฟูแล่ม 2-2 ซึ่งตอนนี้ทัพหงแดงก็ยังคงเกาะอยู่ในอันดับ 4 ของตารางด้วยการมีอยู่ 34 คะแนน นำหน้าทีมอันดับ 5 อย่างเบรนท์ฟอร์ดอยู่เพียงแต้มเดียว แต่ก็แข่งน้อยกว่า 1 นัด ซึ่งเกมนี้พวกเขาจำเป็นที่จะต้องบุกเก็บ 3 แต้มจากอาร์เซนอลให้ได้ เพื่อทำคะแนนทิ้งห่างเบรนท์ฟอร์ดให้มากกว่านี้ ทางด้านของความพร้อม ลิเวอร์พูลจะไร้ชื่อของโจวานนี เลโอนี วาตารุเอนโด โมฮัมเหม็ดซาลาห์ อูโก เอกิติเก และอเล็กซานเดอร์ อีซัก 11 ตัวจริงของทั้งสองทีม อาร์เซนอล ดาบิด รายา ยูเรียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากาเยส ปิเอโร อินกาปิเอ มาติน โอเดกาด มาติน ซูบิเมนดี ดีคลานไรซ์ บูกาโยซากา วิกเตอร์ เยเคเรส เลอันโดร ทรอสซา ลิเวอร์พูล 3-1 อลิสัน เบเกอร์ คอเนอร์ แบรดลีย์ อิบราฮิมา โกนาเต้ เวอร์จิล ฟานได มิลอส เคอร์เคส ไร อันกราเฟนแบ็ก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เจเรมี ฟริมปง โดมินิก โซบอสไล ฟลอเรียน เวียส โคดี้ กักโป นาทีที่ 18 โอกาสแรกเป็นของอาร์เซนอล จากจังหวะที่บูกาโย ซาก้าซัดด้วยซ้ายจากนอกกรอบ แต่บอลก็ไปเข้ามืออลิสัน เบเกอร์ นาทีที่ 27 ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสได้ประตูนำจากจังหวะที่คอเนอร์ แบรดลีย์ยิงไกลด้วยขวาเน้นๆ แต่บอลก็ดันไปชนคาน นาทีที่ 44 อาร์เซนอลได้ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะยิงหน้ากรอบของดีแคลนไรซ์แต่ทางอลิสัน เบเกอร์ก็ยังเซฟไว้ได้ จบครึ่งแรก อาร์เซนอล 0 ลิเวอร์พูล 0 เริ่มครึ่งหลังมาถึงนาทีที่ 62 โดมินิก โซบอสไลซัดฟรี คิกระยะไกลให้กับลิเวอร์พูล แต่บอลก็ข้ามคานไปไกล นาทีที่ 76 ยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่ได้โอกาสลุ้นประตูอยู่เช่นเดิม โดยจังหวะนี้ โดมินิกโซบอสไล เจ้าเก่า ได้ซัดเหน่งๆด้วยขวา แต่บอลก็ไม่ตรงกรอบ นาทีที่ 82 โดมินิกโซบอสไลซัดฟรีคิกให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้ง แต่บอลก็เฉียดคานออกไปนิดเดียว นาทีที่ 90+1 อาร์เซนอลได้ลุ้นจากลูกโหม่งของตัวสำรองอย่างกาเบรียลเชซุส แต่บอลก็ไปเข้ามืออลิสซอนเบเกอร์ จังหวะต่อเนื่องตัวสำรองอีกรายอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่ได้ซัดด้วยขวา แต่ก็ไม่ผ่านมืออลิสซอนเบเกอร์ นาทีที่ 90+7 อาร์เซนอลได้ลุ้นอีกเฮือกจากจังหวะเตะมุมที่กาเบรียลมากันเยสได้ขึ้นโขกหนึ่งๆแต่บอลก็ไม่ตรงกรอบ จบเกมเสมอกัน0-0